เอื้องเนี่ยครับ มันก็คือภาษาเหนือนะครับ คำว่าเอื้องเนี่ย ถ้าไป สืบค้นความหมาย ของมันก็คือ กล้วยไม้นั่นเองนะคนเหนือมักจะเรียกกล้วยไม้ ว่าเอื้องนะครับ ครับสวัสดีครับสบายๆวันหยุดอีกเช่นเคยนะครับอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้มีภารกิจอะไรนะครับมีแต่เรื่องของ การ ให้ปุ๋ยนะ ดูแลต้นไม้นะปรับเปลี่ยนสถานที่อยู่นะครับวันนี้ที่มิสเตอร์ชน จะมาคุยกับพวกเรานะครับ สบายๆนอนนี้ก็คือว่ามีหลายสายนะครับโทรเข้ามาเนี่ย มิสเตอร์ชนก็เลยได้ มาทำความเข้าใจกันหน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของว่า มีหลายท่านสอบถามผมว่า กล้วยไม้เนี่ย ต้นไหนมันเป็นเอื้อง ต้นไหนไม่ใช่เอื้อง ซึ่ง มิสเตอร์ชนก็ นั่งนึกในใจว่า จะอธิบายอย่างไรดีเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย เอื้องเนี่ยครับ มันก็คือภาษาเหนือนะครับ คำว่าเอื้องเนี่ย ถ้าไป สืบค้นความหมาย ของมันก็คือ กล้วยไม้นั่นเองนะคนเหนือมักจะเรียกกล้วยไม้ ว่าเอื้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามมิสเตอร์ชนว่า อันไหนมันเป็นเอื้อง มิสเตอร์ชนก็ต้องตอบว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือเอื้องหมดเลยครับ คนเหนือเนี่ยยกตัวอย่างเจ้าตัวนี้ฮะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ฮะ มันก็คือเอื้องเงินนะครับซึ่ง ถ้าคนภาคกลางหรือภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกเอื้องนะชื่อก็แล้วแต่ตามภาษาท้องถิ่นนะครับ อันนี้นะครับนี่ครับ ก็คือเป็นกล้วยไม้ตระกูลหวายนะ ถ้าคนเหนือเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า เอื้องสายนะครับแต่จะเป็นเอื้องสายชื่ออะไรนะสายพันธุ์อะไรค่อยไปว่ากันอีกทียกตัวอย่างเช่นเอื้องสายหลวงนะ เอื้องสายล่องแร่งอ่ะเดี๋ยวมิตรชนมีเอื้องสายล่องแร่งให้ดูนะนี่เอื้องสายล่องแร่ง นี่ครับเป็นเอื้องสายร่องแร่งนะฮะซึ่งดอกนี่สวยมากสีชมพูห้อยระย้าเลยนะ คนเหนือเขาก็เรียกว่าเอื้องสายล่องแร่งแต่ว่าบางพื้นที่ทุกวันนี้เวลาเรามาเจอเขาก็จะติดคำว่าเอื้องเลยครับเป็นเอื้องสายล่องแร่งนะครับเรียกกันอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ครับก็เป็น เอื้องมัจฉานะตัวนี้ นี่ เอื้องมัจฉานะก็จะมีเป็นเอื้องมัจฉาชมพูนะครับเอื้องมัจฉาเหลืองนะถ้าราคาแพงๆดุๆหน่อยก็เอื้องมัจฉาเผือกบางที่ต้นเป็นพันสองพันก็มีนะครับต้นสวยๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น พูดง่ายๆครับ ก็คือ มันคือเอื้องเกือบทั้งหมด นะสำหรับคนเหนือนะแต่สำหรับคนภาคอื่นๆก็ไม่ได้เรียกเอื้องก็มี เอาเป็นว่าทำความเข้าใจกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามที่ถามโทรถามกันมาหลายคนเลย ซื้อกล้วยไม้มานะ อันไหนมันคือเอื้อง <laughs> อันไหนไม่ใช่เอื้อง โอเคได้รับคำตอบชัดเจนนะ เอาละครับสาระต่อเนื่องนะครับวันนี้สบายๆพูดคุยกันสไตล์มิสเตอร์ชน มิสเตอร์ชนปลูกกล้วยไม้เนี่ยนะครับสไตล์ธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะก็เรียกว่าเหมือนกับหลายๆท่านนะที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชนเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปปลูกเป็นสวน ใหญ่ๆโตๆซึ่งเป็นการลงทุนเชิงธุรกิจหรอกครับเป็นการปลูกกล้วยไม้เพราะใจรัก บางท่านก็มีโรงเรือนบ้างบางท่านก็ไม่มีโรงเรือน อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่สำหรับเราเนี่ยครับที่มีใจรักในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยเมื่อมันไม่มีโรงเรือน ก็มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งคือการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แบบที่ พวกเราปลูกกันเนี่ยแหละครับ การปลูกกล้วยไม้เนี่ยครับแบบสไตล์ที่พวกเราปลูกกันเนี่ย มันก็จะต้องเขาเรียกว่าอาศัย อ้างอิง ในสิ่งที่มีอยู่นะฮะก็คือบางท่านก็มีร่มไม้ต้นไม้บางท่านก็มีระเบียงบางท่านก็มี เทอเรสนะเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางนะ ทั้งนี้แต่ละท่านเนี่ยปลูกกล้วยไม้ปัจจัยวิธีการ เมื่อปัจจัยไม่เหมือนกันวิธีการก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะมิตรชนก็ ให้ สังเกตนะครับธรรมชาติเป็นหลักเพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยครับโดยหลักๆเขาเนี่ยเขาอยู่ในธรรมชาติเนี่ย เขาก็ เป็นพืชที่จะต้อง อาศัยหรือที่เขาเรียกว่า พืชอิงอาศัยถ้าส่วนใหญ่นะครับเช่น บางชนิดเนี่ยก็อาศัยอยู่บนที่สูงนะ พื้นที่สูงมากๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเอากล้วยไม้ป่ามาปลูกเลี้ยงเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงว่า มันจะรอดไหมเพราะในธรรมชาติจริงๆเนี่ย มันอยู่ในที่สูงๆมากๆบางทีเลี้ยงรอดก็โอ้โหเหนื่อยนะ ก็ให้เลือกนะ ชนิดของกล้วยไม้ที่เหมาะกับเราเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีปัจจัยไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดู วันนี้ที่จะพูดถึงจริงๆหลักๆเนี่ยคือการปรับ สภาพสิ่งแวดล้อมให้กับกล้วยไม้ที่เรารักนะครับ ปรับอย่างไรล่ะ ก็คือบางครั้งเนี่ย สิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยอุณหภูมิ แสงสว่างและก็ความชื้น 3 ปัจจัยนี้แหละครับเป็นปัจจัยที่สำคัญในเรื่องของการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ร้อนมากไป กล้วยไม้ก็ไม่งามดีไม่ดีใบไหม้อีกเอาไปห้อยไว้กลางแจ้งนะ อย่างเงี้ยนะใบก็จะไหม้ ความชื้น ชื้นมากไปเป็นปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเชื้อราลงแบคทีเรียลงโอสารพัดความชื้นมากไปนะ อุณหภูมิความชื้นที่สำคัญแสงสว่างนะแสงสว่างเนี่ย ทึบไปไม้ก็ไม่โต แสงสว่างมากไปบางทีก็ ทำให้ไม้ทรุดโทรมก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น เคล็ดลับดีๆครับคือการสังเกตพฤติกรรมของกล้วยไม้ที่เราเลี้ยง สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ต้องการไม่เหมือนกันนะ ก่อนที่เราจะลงมือปลูกกล้วยไม้ชนิดไหนนะ ก็พึง ศึกษา กล้วยไม้ชนิดนั้นสักก่อนว่าเขาชอบแบบไหนนะแล้วก็บางครั้งอาจจะต้องมีการลองผิดลองถูกบ้างเป็นเรื่องปกติ ปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายครั้งที่หนึ่งตายอย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจนะครับ ลองครั้งที่สองครั้งที่สามปรับไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้คือประสบการณ์นะ ประสบการณ์นี่แหละจะเป็นตัว วัด นะครับว่า ใคร เจ๋งกว่ากัน ไปดูกันครับมิสเตอร์ชลก็ปลูกสไตล์ธรรมชาติเหมือนกันไปดูครับวันนี้ที่จะให้ดูและมีผลมากๆคือสูงต่ำนะ เรียกว่าความสูงนะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอุณหภูมินะครับและก็ความชื้นนะครับ มีผลกับกล้วยไม้มากๆไปดูกันครับ มิสเตอร์ชลมีตัวอย่างให้ดู ครับและนี่ก็เป็น พื้นที่นะครับที่มิสเตอร์ชล ปลูกกล้วยไม้ก็อาศัยธรรมชาตินี่แหละครับมีต้นไม้ใหญ่อยู่ มิสเตอร์ชลก็ใช้วิธีการนะตัดแต่งกิ่งนะครับให้แสงมันลงมาในระดับที่ ธรรมชาติ ของกล้วยไม้เขาต้องการนะครับ เมื่อก่อนนี้เมื่อประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทึบจนแสงไม่สามารถจะลงมาได้ เราก็ต้องสังเกตว่าถ้ามันทึบขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม้เราก็จะไม่งามหรือปลูกงามเขียวจริงแต่มันก็จะไม่ออกดอกเพราะว่า แสงสว่างก็จะมีผลกับการที่ทำให้กล้วยไม้ออกดอกเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้เราไปดูครับมิสเตอร์ชลก็เรียกว่า อาศัยการดัดแปลงเอา นั่งร้านเนี่ยครับที่เขาไม่ได้ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยเอามา ทำเป็นโรงกล้วยไม้ จำลองสำหรับสาธิตนะครับ ที่มิสเตอร์ชลว่าการปลูกกล้วยไม้เนี่ยสูงหรือต่ำมันมีผลเห็นไหมครับ นี่เป็นตระกูลพวกบอโบฟิลัมนะหรือว่า ไม้ ตระกูลพวกสิงโตนะครับนำมาปลูกเลี้ยงไม่นานนะครับก็ถือว่าฟื้นตัวแล้ว มิตรชนก็ดูแลปลูกเลี้ยงนะครับก็ได้มาก็นำมาปลูกเลี้ยงที่เห็นอยู่นี้ครับงามๆสวยๆแบบนี้ครับเหตุผลที่มันสวยแบบนี้เดี๋ยวมิตรชนจะให้ดูด้านบนฮะ มันคนละเรื่องหนังคนละม้วนอ่ะไปดูสูงขึ้นมาหน่อย นะฮะจะเห็นว่าพอสูงขึ้นมาหน่อยฮะสิงโตเหมือนกันนะครับนี่บอโบฟิลัมเหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ครับเห็นไหมครับ ความสดชื่นนะครับของเขาเนี่ย มัน เรียกว่าไม่สดชื่นเอาซะเลยนี่คือปลูกไว้ชั้นบนนะ เพราะเหตุผลว่าอะไรครับ เราปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะสไตล์ธรรมชาติก็จะมีกระติกกระจายที่จะแตกหน่อใหม่ให้นะครับ แต่ ปรากฏว่ามันไม่งามนะครับ เหมือนอย่างกับที่ ชุดล่างๆที่มิจนจะให้ดูอีกทีนะชุดล่างๆนี่เขาแบบ ดูครับ มันงามจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยมิตรชนก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับว่า สูงต่ำนะครับ มันมีผลอย่างไรล่ะเพราะว่าไอ้ที่ต่ำๆเนี่ย หนึ่งละแสงที่มันมาจากด้านบนเนี่ยมันก็เราปลูกกล้วยไม้เป็นชั้นๆๆๆๆนะกล้วยไม้ประเภท สิงโตเนี่ยเขาชอบความชื้นสูงสังเกตว่าที่ไหนแล้วก็แล้วแต่นะที่ ตามป่าตามอุทยานนะปรากฏว่าเขามีความชื้นสูงๆเนี่ยกล้วยไม้ตระกูลสิงโตเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตและงอกงามดีมากนะครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่มิตรชนบอกว่าให้อาศัยอ้างอิงสังเกตธรรมชาตินะครับนี่งามแล้วก็เริ่มฟื้นตัวรากเลิกนี่เริ่มแตก ดูดีมากๆนะครับเห็นอย่างนี้แล้วเราก็ภูมิใจนะครับก็ สูงต่ำครับมีผลนะครับมันสังเกตแล้วว่าไม้มัน ถ้ามันแห้งเหี่ยวนะครับแสดงว่ามันแห้งเกินไปหรืออาจจะสูงเกินไปอันนี้บอกกันไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์นะครับการเรียนรู้การสังเกตนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ มิตรชนเจออะไรดีๆนะครับก็มาแบ่งปันกัน สำหรับท่านที่ มีความรู้และประสบการณ์สามารถจะมาแบ่งปันมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในช่องมิตรชน Channel ได้นะครับยินดีเลยนะครับยินดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ EP หน้าครับ อย่าลืมนะครับสูงต่ำมีผล